อืม
ทำอะไรกันลูก
วันนี้วันที่ 20 พุธที่ 28 กรกฎาคม 2564 ตอนนี้พี่อยู่ปไหนนะครับ
วันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคม
พี่ป
ปสี่ครับ
สี่น้องดอมล่ะ
ปสอง
ปฉองครับ
น้องปสองพี่ปสี
ช่วง ช่วงนี้เราอยู่ภาวะโควิดนะครับ
่
เป็นช่วงที่เด็กนักเรียนไม่สามารถไปโรงเรียนได้เนาะ แล้วก็มีกิจกรรมร่วมกันหลาย ๆ อย่าง โดยเฉพาะกิจกรรมสองคนนี้ร่วมกันทุกวันก็คือกิจกรรมเกมนะครับ
มาอยู่กับพ่อกับแม่เหรอลูก
วันเนี้ย อ่า มาอยู่กับพ่อกับแม่ วันนี้พ่อลูกแย่งกุ้งกันอยากกินกุ้งต้มยำกุ้ง
เมื่อเช้าแย่งกุ้งกัน
แม่ก็เลยไปซื้อกุ้งมาต้มยำให้ ลูกกินไปเยอะแล้วใช่ไหมลูกต้มยำกุ้ง แม่ทำให้พะโล้ให้ด้วยเนาะ
อือหือกินเกลี้ยงจานเลย
น้องดอมกินอร่อยใหญ่เลย
เอาอีกไหมลูกกุ้ง
ทอดหมูแม่ทำกับข้าวอร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
ไหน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 ดูหน้าหน่อยคนอร่อยอะไรครับ
ไหนอร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
อื้อหือ
นะครับ
น้องล่ะอาแม่ทำกับข้าวอร่อยไหม
นะครับ อร่อยครับนะครับเอาหมูอีกแล้วนะครับ
ครับ เอาหมูอีก
นะครับ
หมูอยู่ทุ่งนู้นนะพ่อ
มีแต่กระดูกครับนะครับ
แม่ลูกเบิ้ลข้าวสองจานแล้วนะพี่ดิวเนี่ย
อือหือข้าวจานที่สองแล้วพี่ดิว
ข้าวจานที่สองแล้วมันนี่พอแกะนี่
พี่ดิวกินกับ
พี่ดิวยังจะเอาหมูใช่ไหมลูก
พะโล้กับต้มยำ
ครับหมูขนมันขนพี่ไหม
หมูขน
ดอมเอากุ้งอีกไหมลูก
หมูมันมีขนเลยตรงนี้ไม่เอาหรอก
ไม่ครับอิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
ไม่เอาหรอก
<laughs> ไม่ไหวแล้วเหรอลูก
เอาซะ
เต็มจะเต็มจานหมดเกลี้ยงนะครับ
เก็บซะพอมันก็บอกก็จะทิ้งให้
นะครับ
อร่อยครับ
เฮงกินข้าวอิ่มยังเฮง
พากันกินข้าวใหญ่เลย
ไหนเฮงล่ะเฮงไปไหน
ไม่อยู่หน้าบ้านครับ
เฮงคร
ไม่ได้กินัแค่พะโล้ครับไม่ปนกันครับ
บเฮงเฮง เฮงเฮงอิ่มยังลูก
กินเสร็จ กินเสร็จจะได้ทำกิจกรรมช่วยพ่ออีกอย่างหนึ่งก็คือขนน้ำเข้ามาในห้อง
อะไรนะครับ
ขนน้ำเข้าในห้องในบ้าน พ่อพ่อล้างตู้ปลาเสร็จแล้วพ่อต้องพ่อเอาน้ำเข้าเข้าบ้าน
พี่เคยแค่นั้น
พ่อจะเอาน้ำมาหมัก
พี่ชอบกินแบบราดๆ
เคยแค่นั้น
พี่ตักเยอะแล้วพี่กินมันแฉะมันกินยากเลยลูก
พอราดเสร็จแล้วก็เละเทะ
แต่พี่เชื่อแบบนี้
พี่ก็ชอบแบบเละเทะ
ชอบกินข้าวราดๆเละ
พอเละเทะเสร็จพี่ก็กินไม่ได้พี่ก็ทิ้ง
กินหมูครับ
น้ำของลูกก็จะเป็นแต่เป๊ปซี่ โอ้ กินแต่น้ำโค้กน้ำอัดลม
พี่ไม่ได้จะกินน้ำโค้ก
นี่เลยเหรอ น้องดอมล่ะ น้องดอมกินเหรอ
ไม่รู้ครับ
ๆพออีกไหมกุ้งอ่ะ
ก็ได้ครับแต่ว่าพอเหมือนจะอิ่มแต่ว่าก็อร่อยดี
นะครับเดินไปนั่งพักกันนะครับ
พอ
ครับผมอิ่มแล้วเหรอลูก อ๋อ อิ่มแล้ว
เดี๋ยวไปดูกิจกรรมอย่างอื่นนะแม่นะ เดี๋ยวเราดูกิจกรรมลูก มาดูคลิปต่อไปว่าพาลูกขนน้ำมาทำน้ำหมักในห้องน้ำพ่อเอาถังมาไว้เก็บไว้ในห้องน้ำทำน้ำหมักกัน
ครับ เฮงเฮงอิ่มยังเหรอเฮงกินข้าวอิ่มยังลูก เฮงเฮงกินข้าวอีกนะนั่นน่ะข้าวเฮงอ่ะ อิ่มยัง
สามลูกกินข้าวไม่อร่อยเลย
เอ้า เฮงกินข้าวกับกุ้งกับต้มยำเนี่ย เฮงครับ อิ่มแล้วเหรอลูก ไหนเมื่อกี้หิวหึ
อายุกี่ขวบนะพี่
เมื่อกี้ขอพี่ให้
อะไรนะ
พี่อายุกี่ขวบนะ
แม่สงสัยดองให้เฮงกิน
พี่เกิดพศไหน
เนาะ
กุ้งมันก็กิน
จำไม่ได้
แล้ว ก็กินอีกด้วย
อ่า พี่ไม่รู้พศตัวเอง
ข้าวอิ่มแล้วเหรอลูก เอากุ้งไหมแม่ป้อนมา
วันที่ล่ะ
ป้อนกุ้งไหน
แม่ครับพี่
ยี่สิบสอง
หืม
หื
พี่
ขี้อะไร
อะไรนะ
น้องตูดเฮง
วันที่สิบสอง
สิบสองทำไม
นะครับ
ขี้ติดตูดเหรอ
สีดำๆนะครับแม่
ใช่เหรอ
แม่ลองดูครับ
ทำไมไม่จำได้แค่วันที่สิบสอง
แม่ครับ
เมษาสงกรานต์ไง ตอนพี่คลอดน่ะ หมอก็ไปเล่นสงกรานต์
พี่ดิวอยากจับตูดเฮงดูพี่ดิวอยากจับตูดเฮงกับอุ้มเฮงดู
เพราะว่าพี่คลอดใส่สงกรานต์หมอก็ต้องเล่นสงกรานต์เนาะหมอก็อยากเล่นสงกรานต์ก็มารอ
เฮง
อยากจับตูดเฮงกับเล่นกับเฮงดู
พี่คลอด ดอมเกิดวันที่เท่าไหร่ลูกดอม
ไม่รู้
สามธันวาคม
พี่ดิวอย่าเล่นกับ
เป็นน้องกับพี่กี่ปีครับ
พี่ดิวอย่าอุ้มเฮงกัน
สองนะครับ
ครับ
จับตูดเฮงดูเฮง
สามธันวาคมพี่ดิว
ขี้ติดตูด
สิบสองเมษา
เมื่อกี้ตาเขียนขี้เฮง
เอาหัวโขก
ขี้เฮงติดตูด
เฮงกินข้าวอิ่มแล้วเหรอหืม
พี่ดิวเราดูตูดมัน
ข้าวอิ่มยังลูก
ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนก็ได้
น่าจะอิ่มแล้วนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูหลังกินข้าวแล้ว ลูกจะช่วยพ่อขนน้ำเข้าบ้าน น้ำหนึ่งร้อยลิตรหนึ่งร้อยกว่าลิตร
เค้กอยู่ในตู้เย็นก็มีลูก กินไหมเค้ก
น้ำหนึ่งร้อยลิตร เอาเค้กไหมไหนมาพ่อจับกล้องให้
มันเป็นแบบไหนครับหนักไหมครับ
แม่ไปเอาเค้กมาให้ลูก อะเค้กเปิดลูกเปิดอยู่ อือหือ
เออเค้กอยู่ในตู้เย็นนะมากิน
ข้าวกินเสร็จแล้วลูกไม่ได้เก็บเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวพ่อเอาออกก่อนอ้าวน้องดอมเหลือพ่อก็ต้อง
เสร็จแล้วน้องเอาจาน
เอามาจัดการกิน
เอากินให้หมดจานเลย
ไปไว้ตรงที่ล้างนะเดี๋ยวแม่ไปล้างจาน <laughs>
ต่อไปพ่อจะทำถังขยะเขมือบโลก ก็คือเขมือบเขมือบขยะ ถังเขมือบขยะต่อไปเรากินข้าวเหลืออย่างเงี้ย เราเอาไปเทใส่ถังเขมือบขยะ เพื่อที่จะทำปุ๋ยให้ต้นไม้ เราจะได้ลดโลกร้อนกันนะครับ แล้วก็ไม่เสียเศษอาหารจะได้เป็นปุ๋ย
นะครับทำไมหายครึ่งไปแล้วครับ
แม่กินไปแล้วครึ่งหนึ่ง
เดี๋ยวพ่อจะผลิตพ่อจะประดิษฐ์ขึ้นมาก่อน
มันแกะตรงไหนอะนี่ไงแกะ
เอาช้อนนะลูกเดินมาช้อนนะมีช้อนยัง
อืมก็
ช้อนยังไม่ได้ล้างเลย
แบบนี้เลยทำแบบนี้
อะ
อืมโดนตบอาหารตบ้ตูดด้วยเค้กตบตูดด้วยเค้ก
อืมน้องกินเค ก
อะไรอ่ะ
น้ำเหลือไว้ให้พี่ด้วยนะ
กินข้าวเสร็จกินข้าวอาหารข้าวเสร็จก็กินของหวาน
อย่ากินหมดนะ
ตบตูดด้วยเค้ก
หล่นทั้งเลยได้ได้ได้
เขาเรียกว่าตบท้ายด้วยเค้ก
โควิดสี่ทุ่มเขาก็ปิดแล้วเซเว่นอ้ำแม่ซื้อของมาตุนไว้ให้ล
เด็กยุคโควิดนะครับ
ูก
เรียนก็ไม่ได้เรียนนะครับ
ชอบกินหิวกลางคืนดึก
ลำท่องกอไก่ได้ยังของน้อยฮูก
ดังเลยครับเมื่อคืนพี่ให้ท่องครับท่องผิดพี่ช่วยครับ
ๆ อะแค่นี้ก่อนนะ มันจะยาวเกินไปนะ
แล้วพี่บอกให้ท่องคนเดียวบ้างครับ
ครับ
โอ้อร่อยไหมลูกเค้กอร่อยไหมครับ
ยอมไม่ยอมท่องครับ
อร่อยไหมลูก
น้องเค้กอร่อยไหม
แข็งครับ
แข็ง มันอยู่ในตู้เย็นช่องฟิต
โอเค
ตู้เย็นมันเย็น มาก
bye bye ก่อน เรามา bye bye ช่องนี้ก่อน
อะบ๊ายบาย
ฝากกับช่องอะไรนะครับช่องดิวดอม
เอาว่าห้ามมีสอง
ช่องดิวดอม
ยูดอม
channel
channel อย่าลืมกดอะไรนะครับ
channel
กดไลค์
หันมาดูหันมาดูกล้อง
กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสาม
กดกด
อย่าลืมกดไล
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe
ค์กดแชร์
กด subscribe
กด subscribe ให้กับช่อง
เดียวดอนด้วยนะ
ดิวดอมดิวดอม channel นะครับเอาหันไปดูกล้องหันไปดูกล้อง
อะบ๊ายบาย บ๊ายบาย